คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการทำบุญส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีดาวทั้งหมด สี่ดวง มีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดวงดาวที่ดี ทั้งสี่ดวงในดวงชะตาของท่าน ให้ทำบุญเกี่ยวกับ หนึ่ง แสงสว่าง เช่น บริจาคหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญบริจาคค่าไฟฟ้า สอง ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่ม น้ำใช้ บริจาคแท้งน้ำ ร่วมสร้างห้องน้ำ และทำความสะอาดห้องน้ำ สาม ให้ทำบุญเกี่ยวกับศาสนา เช่น ให้รักษาศีล ปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศล สร้างวัดวาอาราม และให้ปล่อยปลาเกินอายุของท่านเอง และใส่บาตรด้วยของสีเหลืองห้าอย่าง หรือใส่บาตรทุกๆวันพฤหัส หรือจะตักบาตรให้ครบ สิบเก้า วันต่อกันโดยไม่ให้เว้นวัน และยังมีดาวเสียอีกสองดวง คือดาวพระราหูและดาวพระอังคาร ให้ทำบุญเกี่ยวกับการตาย เช่น บริจาคโลงศพ หรือซื้อผ้าห่อศพบริจาค หรือไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะ จะส่งเสริมดวงชะตาของท่านให้สำเร็จรวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อกุศลจะได้หนุนนำดวงชะตาของท่านให้เจริญร่ำรวย และสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไป ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ประสบความสำเร็จ และความสุขด้านการเงินการงาน การศึกษา ความรักและครอบครัวด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ